ถ้าไม่ใช้โอกาสโชคดีในช่วง100 ปีนี้ให้ถึงโสดาบัน ชาติหน้าพยากรณ์ตัวเองได้เลยว่า นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย เพราะพระตถาคตตรัสว่าสัตว์จะได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งนั้น นานมากๆนะ นานเท่ากับการเกิดขึ้นมาของอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสักครั้งหนึ่ง ดังนั้นถ้าเรายังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ยโยมพยากรณ์ได้เลยรู้เลยว่า ชาติที่แล้วของเราเนี่ย ไม่ใช่มนุษย์นะ อยู่ในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมานานมากแล้วคราวนี้ได้มาเป็นมนุษย์ แล้วถ้ายังไม่ใช้โอกาสนี้ประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อความเป็นอริยบุคคลต่อไป ชาติต่อไปก็จะ ไม่ใช่มนุษย์แน่นอน จะไปเป็นมนุษย์อีกทีเมื่อผู้เจ้าองค์ใหม่เกิด นะ ซึ่งผู้เจ้าองค์ใหม่จะเกิดในช่วงไหนช่วงมนุษย์อายุ 80,000 ปี ไม่ต่ำกว่า91 กัป นะ กัปหนึ่งนานขนาดไหนผู้เจ้าบอกภูเขาหินแท่งทึบอย่างเนี้ย ยาว1 โยชน์กว้าง1 โยชน์สูง1 โยชน์100 ปีบุรุษเอาผ้ามาลูบทีหนึ่ง ผ้าจากเมืองกาสีมาลูบ อีก100 ปีก็ลูบอีกทีหนึ่งทำอย่างนี้ทุก100 ปีจนภูเขาหินแท่งทึบเนี่ยราบเรียบไปนี่ยังไม่ถึงกัปดีเลย ไม่ต้องนับเวลา ระหว่างรอคอยการเกิดเป็นมนุษย์อีกสักครั้งหนึ่งนี้ นะ สัตว์จะไปเกิดในที่ไหนตถาคตตรัสว่าสัตว์จะไปเกิดในอบายทุกติวินิบาตนรกเสียส่วนมาก ได้ไปเกิดเป็นเทวดามีส่วนน้อย ถ้าตถาคตตรัสรู้จริงเป็นสัพพัญญูจริง การกราบไหว้ของเราที่กราบไหว้นับถือพระองค์จริงเพราะศรัทธาจริง เรื่องนี้น่ากลัวเหมือนกัน นะ ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นฆราวาสเสมอกันหมดนะ พระนี่แค่โอกาสว่างพระเจ้าให้โอกาสว่างในการประพฤติปฏิบัติมากกว่าฆราวาสเพราะไม่ต้องทำมาหากิน บิณฑบาตเลี้ยงชีพวางข้อวัดปฏิบัติไว้ให้เรียบร้อยนะไม่ต้องหุงหากินก็มีกินสบาย นะบิณฑบาตได้ไม่ตายแน่นอน นะ เพื่อมีเวลาว่างในการเดินจงกรมนั่งสมาธิปรารภความเพียรเพื่อให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุกระทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่กระทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว นะ จะได้ไม่เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลัง นะ เพราะฉะนั้น ระหว่างนี้ถ้าเราไม่ได้โสดาบันหรือไม่กระทำเหตุเพื่อได้ความเป็นโสดาบัน มัวเพลิดเพลินอยู่กับ โลกธรรมรูปเสียงกลิ่นรสของมนุษย์นะ อนาคตเราก็จะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแน่นอนพยากรณ์ได้เลย อีกพระสูตรหนึ่งที่ยืนยันตรงนี้พระตถาคตตรัสว่า มนุษย์ที่ตายแล้วได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินในมหาปฐพี ตถาคตเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกว่า ดินในมหาปฐพีกับดินปลายเล็บเนี่ยอันไหนมากกว่ากันสาวกบอกว่าดินในมหาปฐพีมากกว่ามาก บอกนี่แหละมนุษย์ที่ตายแล้วได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินทั้งโลก กี่เปอร์เซ็นต์กัน นะ มีคนเคยคำนวณว่าประมาณ10ยกกำลังลบ24นะ น้อยมากนะ มนุษย์ 7,000 ล้านคนในโลกจะเหลือกลับมาสักคนหรือเปล่า นะ เศษดินปลายเล็บก็คือพวกกลุ่มที่เป็นอริยบุคคลที่จะกลับมาได้เป็นมนุษย์อีกครั้ง นะ อย่างนี้ นี่จึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่รู้จักพุทธวจนะ คำที่ออกจากปากของตถาคตโดยตรง นะ วันนี้เราก็เลยต้องมาประกาศคำของตถาคต ว่าตถาคตเนี่ยบอกอย่างไรสอนอย่างไรหนทางเข้าถึงความไม่ตาย พระองค์จำแนกแจกแจงไว้อย่างละเอียดละออหมดแล้ว นะเพียงแต่เราเนี่ยเข้าไปศึกษาตามไปเรียนรู้ตามแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ ปล่อยวางความเพลินพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสให้มันน้อยลงไปน้อยลงไปน้อยลงไป นะกระทำศีลของเราให้บริบูรณ์สั่งสมสุตตะให้มาก นะเป็นผู้ว่าง่ายนะ มีศีลดีนี่ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริงเห็นนะ11ประการที่ตถาคตได้บัญญัติเอา